สวัสดีครับชาวกีตาร์ห้าทุ่มทุกคนนะครับวันนี้ผมมี หายไปนานเลยมีประดิษฐกรรมใหม่มาให้ดูนะครับตัวนี้คือกีตาร์ อันนี้กีตาร์ก็คือยี่ห้อ เอ่อ Worship นะครับ วันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องกีตาร์กัน เราคุยถึงสิ่งที่อยู่ในกีตาร์ตัวนี้ครับที่ผมหายไปเนี่ยผมไปประดิษฐ์ คิดค้นวงจร Sustainer มาครับ แล้วผมจะทำแบรนด์นะครับชื่อว่า จี ที อีเลฟเว่น ก็คือกีตาร์ห้าทุ่มนะครับ จี ที อีเลฟเว่น จี ที สิบเอ็ด นี่แหละครับ สินค้าแรกก็คือ จี ที Sustainer ครับมันเป็นวงจรทำให้เสียงกีตาร์ยืดยาวได้ โดย ถึงแม้ว่า ไม่ต้องดีดมันก็ยาวได้นะครับจนกว่าแบตเตอรี่จะหมดจากวงจรนั่นเองนะครับ ในวงจรนั้นจะประกอบไปด้วยนะครับก็จะมีปิกอัพเขาเรียก driver นะครับแล้วมีพวกชุด control เป็นสวิตช์เปิดปิดตัวนี้ครับเปิดปิดแล้วก็โหมดธรรมดา เสียงยาวธรรมดาแล้วก็โหมดเสียงยาวเป็น harmonic นะครับ ตัวนี้ใส่เต็มเลย นี่ข้างหลัง ตอนแรกว่าจะเจาะรูใส่ฐานเสียดายกีตาร์เลยพยายามหาฐานไซส์ที่อยู่ข้างในนี้ได้ใน pickguard ได้แล้วก็เอา ชาร์จเป็น ยู เอส บี ซี เอาใส่เสียบชาร์จได้เลยสะดวกสบายใช้ใส่โทรศัพท์ชาร์จสักสองสามชั่วโมงก็เล่นได้นานเลยครับ เล่นได้สามชั่วโมงขึ้นนะ นะครับ แล้วก็วงจรก็อยู่ด้านในนี้เนี่ย เวลาเปิดปิดก็มีไฟขึ้นเห็นไหมครับปิด นี่ เห็นไหมครับไฟแดงขึ้นนี่ตรงนี้ข้างใน นะครับเดี๋ยวฟังเสียงมันดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง นะครับ อ่าเดี๋ยวฟังโหมดปกติก่อน นี่เสียงกีตาร์ปกตินะครับเป็นอย่างนี้ อ่าเสียงหายไป ลองดูถ้าว่าเราเปิด นี่สวิตช์ตัวบน นี่นะครับ ปึ๊บ เอาคืนอันนี้ Sustainer ทำงานเป็นโหมดปกตินะครับอันนี้ อ่าเดี๋ยวลองสลับสวิตช์ให้มันเป็นโหมด harmonic นะครับนี่สวิตช์ตัวล่างดีขึ้น อ่าปิด เสียงกีตาร์ธรรมดา ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็เอากีตาร์มาให้ติดให้ก็ได้ก็มีเฉพาะวงจรนะครับหรือซื้อวงจรไปติดเองก็มีแนะนำให้นะครับหรือจะซื้อกีตาร์ที่ผมแล้วก็ให้ผมใส่ไปด้วยก็ได้ติดต่อเข้ามาที่ เนี่ยที่ท่านเห็นตรงไหนก็ติดต่อเข้ามาได้ทักเข้ามาได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวมีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะครับจะมาแสดงให้ดูกันอีกหลายตัวเลยหลังจากตัวนี้นะครับสวัสดีครับ